เปิดตัวแล้ว Lotus emeya รถสปอร์ตซีดานใหม่ เคลมว่าเร็วที่สุดในโลก Lotus emeya นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัว พละกำลังสูงสุดเนี่ย เก้าร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับ เร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย นะครับ เพียง สองจุดเจ็ดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดเนี่ย สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภายในตกแต่งหรูหรานะครับ มีจอควบคุม โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ มาพร้อมเครื่องเสียงจาก เค อี เอฟ นะครับ สามารถรองรับระบบ Dolby Atmos อีกด้วยครับ มาพร้อมกับขุมพลังการประมวลผลจากชิป NVIDIA แบบ เอส โอ ซี รองรับระบบ Autonomous Driving สูงสุดถึงเลเวล สี่ เลยทีเดียวครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันมากถึง สามสิบสี่ ตัว สามารถสแกนหาสิ่งกีดขวางได้ไกลสูงสุด สองร้อย เมตร ช่วยให้มั่นใจมากขึ้นเวลาขับขี่ครับ emeya นะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกล หกร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ emeya นะครับมี สอง รุ่นย่อยนะครับก็คือ emeya S นะครับราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ emeya R นะครับราคาอยู่ที่ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ใครสนใจไปดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยครับ